สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ทักทายสบายดีพี่น้อง ยามแลงพี่น้องจ้า ตอนนี้กะพายุเข้าอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าพายุลมหรือพายุฝนกะบ่ฮู้พี่น้อง แต่ท้องฟ้าตอนนี้นะแบบว่าเป็นสีเหลืองเบิดเลย นี่ เป็นสีเหลืองสีส้มแล้วก็ลมแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ้า บ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้นะ เนาะตะวัน บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะลูกเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดกินพี่น้อง แต่ว่าถ้าข้าวสุกซะก่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องจ้า ฝนกำลังจะตกพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดกับข้าวแลงกิน มื้อนี้ก็จะมีป่นปลา แล้วก็ บ่แม่น ปิ้งปลา แล้วก็ป่นจิหล่อพี่น้อง แต่ตอนนี้อันยังถ้าข้าวสุกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องจ้า ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแฮงแบบว่าบ่เคยเห็นมาก่อนพี่น้อง เป็นตาย้านแฮง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
พี่น้อง
บรรยากาศนะ เอ้ย น่า
สิไล่ไปไสเนาะ เนาะ แหละไปปี้ไปไสเนาะ
<laughs> ไปเบิดแหละ
หน้าผู้ขาเนี่ยเถิน
มาให้เบิ่งซื่อ
ว่าไปไกลแท้นะ
มาให้เบิ่งซื่อๆ จ้า ทางอื่นนั่นตกจน
เจ้าละแหง บ่ละมาแหง
บ่มีแล้ว <laughs> โอ้เนี่ยบรรยากาศนะสิ เอาแม่โทรศัพท์ตะวันนี่ อุ้ย ลมลมพี่น้อง พาเอาสาวไปใส่ถุงยางแน่แก้วนะ แม่พี่น้อง ครึ้มก็ครึ้มแต่แท้มึงแน่ อุ้ย มันก็คือสิเต้นดองดองอยู่ <laughs> วะ คือสิเต้นดองดองอยู่ <laughs> โอ้ย ฝนมันโหลดเย็นกะดอ ปลายแดงเบิด เมื่อตกอยู่หน้าผู้เด้อ <laughs> ฝนตก น้องตะวันอ่ะฝนตก ตะวันสวัสดีป้าลุงนะลูก แม่ <laughs> พากันนั่งมาจอบฝนพี่น้อง ย่านฝนบ่ตก คุณแม่ หึมๆ อยู่ เดี๋ยวจะไปเอางัวเข้าคอกก่อนจ้าพี่น้องจ้า พวกนี้ฝนเริ่มมาแล้วจ้า พาเอ้ยย่างไปเบิ่งหวดเขานำหน่อยเด้อ ຝົນຕົກແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ ຄາວດຽວນ້ຳຫົ່ງເລີຍ. แป๊บเดียวน้ำຫົ່ງເລີຍ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຝົນແບບຕົກແບບ ຟ້າແມບ. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຖືກອາຍຝົນແລ້ວ ມັນຈາມແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກຕາວັນ ຄາວດຽວນ້ຳຫົ່ງເລີຍ. ໄປເຮັດກິນກ່ອນຈ້າ. ມາຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ ສາວໄພຊິມາປົ່ນຈິຫຼໍ່ ສາວໄພຕຳແຫຼກເລີຍ. ອັນນີ້ນ້ຳປາແດກພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຮ້ອນ ນ້ຳອຸ່ນ ໃສ່ນ້ຳປາແດກລົງໄປແລ້ວກະຊາວໃຫ້ມັນເຢັນຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳລາຍໄຫຼແລ້ວ. ໝາກເລັບໄມ້ເດ້ພ້າເອີຍ. ຕາຍລູກກູ ມັນເຮັດຫຍັງຢ່າງນີ້ ມັນເຮັດຫຍັງ? ເຮັດແມວ. ຮະ?
ບໍ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ເຫັນ
ບໍ່ເຫັນແມວພີ່ນ້ອງ ແມວດຳ ເຫັນແຕ່ຕາມັນບາງຢ່າງນີ້ກໍເລີຍເຫັນ.
ມັນແຍກອອກໄດ້ວ່າຕົວໃດແມວ ຕົວໃດ
ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄດ້ໝາກລິ້ນຟ້າມາ ໝາກລິ້ນຟ້ານະຄະ ເມກາ ໝາກລິ້ນຟ້າ ໝາກເມກາ. ມາ ດຽວຊິຫັກກະເບິ່ງມື້ນີ້. ອຸ້ຍ ກອບ ໝາກລິ້ນຟ້າ ເຜົາ ເຜົາ.
ເຂົາເອີ້ນອະໄລ?
ໝາກລິ້ນຟ້າເຮີ
ເຂົາເອີ້ນອະໄລ?
ໝາກລິ້ນໄມ້ ລິ້ນຟ້າຫຼືເມກາ?
ລິ້ນໄມ້
ໝາກລິ້ນໄມ້ບ້ານເຮົາ. ລິ້ນຟ້າແລະຄືນະ ສູຄືລິ້ນ
ລິ້ນໄມ້ແລ້ວຄືລິ້ນໄມ້.
ອຸ້ຍ ພາແມວ. ໃສ່ລົງໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳຟ້າຈີ່ໜັງ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ໃສ່ນ້ຳຫຼາຍໆ ມັນຈັ່ງອີ່ມ. ຂຶ້ນໄປຍັງນະ ເບິ່ງ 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 ພະໄລ່ມັນແນ່ ຂູດເບິດເລີຍຫະ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ມີແມວດອກໃນຫັ້ນນະ.
ແມວຊິມາແຕ່ໃສ?
ແມວຊິໂຕນ້ອຍກະດອກກະເດຍແທ້.
ມັນໄປແລ້ວ.
ເອົາຄືອັນອີເຊຍອັນທີ່ໂດດຂຶ້ນໄປນຳ ມັນໄຕ່ໄປທາງໃດກໍໄຕ່ໄປນຳມັນ. ຄິວໄດ້ປະເອີຍ ໜັງຄວາຍປອມບໍ່?
ไปซอยอ้ายมึงจับอัน แม่มึง
ผ้าห้องผ้าแตกกะโก้มา
เราสิหู
ลูกสาว บอก หักอยู่พุ่นนะผ้าห้องผ้าแตกกับลินได้ มันมีลายซ้ายดอกฟ้า เหลือไม่มากไม่มาก
มีกับบ่มั่นใจ
บ่กล้าหลิน ใส่หอมลงไปจ้า
เจ้าบ่อีหล่า
มันนอนอยู่เมื่อย เด้นั่งคงมกอยู่นี่เด้ไล่ทำไม แมวเหรอนี่นะ
หัวเริ่มปุ่ง
แมวน้อยเนี่ยคุณ แมวน้อยได้ลูกนี่นะไล่นะไม่ลูก ฝนตกว่าดีใจพี่น้องเอ้ย เขาที่ตายเบิดแล้วบ่ได้ผัดบ่ฮอดหน้าซ้ำ แอน
บ่ฮอดกัน
พี่อ้ายกะมาแต่หน้าถามผัดว่าบ่มีน้ำผัว ต้องใส่เกลือเพิ่ม เกลือมาใส่ ใส่เกลือเพิ่ม อุ้ย ลืมใส่มะนาว แต่พ่อจังบ่แซ่บ โอ้ บีบลงไปค่ะ เฮาบ่ต้องใส่หลาย ขอเพิ่มความเผ็ดนิดนึงค่ะ เพื่อความแซ่บนะคะ
ตำแล้วแหละ เอามา
แม่นหยัง
สาก
บ่ได้ตำดอก
สากกระเบือ เรือรบ เอาอันอนามัยมานำนะ
วาย เอ้า
อย่า
เขียงน้อย
โอ้ย
โอ้ย บ่ได้เห็นได้ เกือบเด้ เกือบทุบหัวเพิ่น เหยียบหัวไปเลยเด้อ หมาน้อย
เรามาสืบคดีกันดีกว่า มาเดาว่าอันนี้คืออะไร
หนังงัว ไปพี่น้องจ้า ไปเบิ่งตอนกินเลยจ้า เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ลงไปเลย ป่นจิหล่อของเฮาเต็มถ้วยปะหลอ อะไรคือเต็มถ้วยปะหลอเหรอ
ไม่รู้จัก
เต็มถ้วยบ่หล่อ
เต็มถ้วยบ่หล่อคือบ่
มาจ้า เฮาเอาน้อยเดียว เฮาเอา 37 โต มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน บัดนี้ได้เวลากินแล้วจ้าพี่น้อง เพื่อฮอดเวลากินนั่นไฟดับ พี่น้องจ้า มืดตื้อๆ เลย ตอนนี้ก็ใส่โซลาร์เซลล์นี่ ตัวนี้ มืดตื้อๆ เลย เนี่ย ไฟไม่มีเลย มากินนำกันพี่น้อง
มาหาปลาดุกกินข้าวเหรอ
บ่ บ่แม่น โตมันอยู่ในอันนั้น กระป๋อก โตมันใหญ่ โตมันน้อย ย่านมันบ่อิ่มก็เลยบ่ <coughs> เอา <coughs> มาจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินบาดนี้ ป่นจิหล่อ ปิ้งปลาดุก ปิ้งหมูยอ มานี่ นี่ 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 หมากลิ้นฟ้าพี่น้อง
อ่านจับ แซ่บ
ตัวนี้ครับ มันจะมีสองแบบ แบบนี้จะอิหยัง เผา และแบบนี้บ่ แบบบ่เผาพี่น้อง แบบสด มา เราจะมากินกับป่นจิหล่อพี่น้อง 37 โล กรอบนะ หมากไหนบ่อยขม หวาน เขาบ่ได้กินข้าวแกงเนาะ อร่อย บ่ได้ขม
ต้มภูเขามันขม
แซ่บ บ่ขม บีมันแตก บีมันแตก ข้าวเผาเลย แม่
ลุกลุก สบายดีป่ะลูก
แซ่บ ชอบหมักแบบนี้ กินกับตำบักหุ่งให้หมด ฝนตก ไฟก็ดับพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับงมมืดกิน โอ้ย แซ่บเด้ ห้องบ่เปิด ไฟมันดับก็ใส่บ่ได้
ใจย่างลงไปว่าพากันนั่งคนจะหล่ออยู่เตียงก็บ่เต็มเจ้าคนบ่กล้าย่างขึ้นมา รถพาเลยดอก มันเป็นตาย้าน นั่งคนตึกคนจ่ออยู่ในเตียงบ่กล้าขึ้นมา ย้าน
มึงอย่าเล่นเน็ตลูก อุ้ย มีดเขาได้แม่ เออ
แม่เอาแม่
ถามให้เขาซอยเสียนี่
มีขาวแห้งนะฮะ
มีเบียดอันนั้นนะ
เอาแล้วตัวนั้นนะมีขาวแล้วตัวนั้น
นี่มันคือแบบที่ไม่
ใส่แบบกัดเลยมันจะแซ่บ
ถือว่าหน้าเป็นลายพวก
จะบ้าเป็น
เดินมาปลูกมาบน
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดโอ้ยเหลือมตา
โอ้มาสิว่าจะปอกยัง
ไม่เอา
อันนี้แล้วยกมาแล้ว
ยาลูกยัง
ตาย
มอดมอดมอดมันเหลือมตา ก็เลยเงี่ยงไปทางไหนวะ มีเงี่ยงชะตาคมมันเสียแสงหูแสงตาลูก
เกิดก็มียังเอามาปลาตาย
จังว่าเอา
กบอย่างนี้นะ
บอกแค่นะ
ลบประมาณมันเป็นป่า
ก็คือมันปลามันตายเนาะ
เต็มอยู่
หน้ากับ30ต้น
กินกันไหน
เอาอีกเอา
เมื่อไหร่มันหล่นมันเองอะเต็มอยู่เดียว
ติดมาแล้ว
ยกมายังของเรา
มันหลายเป็นป่าอยู่
เต็มเงินอะ มันหล่นไป
ใหญ่มากยังหกทั้งมือ
แล้วบริกินบริมีใครกิน
เอาตัวเป็นตัวพันธุ์มันงามตัวนั้น
ก็เลยเหาะมาจากไหนฝนตก
หนาวกระโดด ฮอดตะวันน่ะอยู่กับพัดลมพี่น้องเอ้ยไฟดับหรือฮอดบาด
ตู้ผ้าห่มทั้งละตู้มันเปิดพัดลม
ยามหนาวแล้วเปิดพัดลม
ตะวันมันก็จุ่มก็คือ
จับคนมันก็นั่งแขน
ได้แล้วมันจะนี่ว่าเปิดลมดู จุ่มลมมา
ฟังเสียงมาน่ารัก
ไม่เลย
บอกมันเอา
เดี๋ยว
มันหักเลย
ทำไม่ได้หรอก พูดอะไร เอาละจ้ะพี่น้องสวัสดีกันที่ได้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลายให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายโตๆมากินข้าวกันพี่น้องเห็นอยู่บ้านน้องตะวัน
เอาปลากรอบ
ไปหาแม่เจ้าดูลูก ไปหาแม่เจ้าผมดู